เมื่อเอ่ยชื่อซันนี่สุวรรณเมธานนท์ขึ้นมา ก็ถือเป็นที่รู้กันว่าฝีมือทางการแสดงของเขาเฉียบคมและอยู่ในความทรงจำของใครหลายๆคน ด้วยเพราะซันนี่เป็นนักแสดงที่มีคาแรคเตอร์เฉพาะตัว แม้ในช่วงแรกๆของชีวิตในวงการซันนี่ก็เหมือนจะเดินตามรอยรุ่นพี่คนอื่นๆ ด้วยการเป็นนายแบบและถ่ายโฆษณา ซึ่งความหล่อเหลาของหนุ่มลูกครึ่งคนนี้จะเป็นที่สะดุดตา แม้จะปรากฏภาพบนจอเพียงไม่กี่วินาทีเท่านั้นซันนี่ชิมลางานเดินแบบและถ่ายโฆษณามาเรื่อยๆ จนในที่สุดโอกาสก็มาถึงในปีพ.ศ. 2548 เขาได้เข้าไป cast บทภาพยนตร์เรื่องเพื่อนสนิทและได้รับเลือกให้เป็นไข่ย้อย พระเอกของเรื่องประกบคู่กับนุ่นศิรพันธ์วัฒนจินดา ด้วยบทไข่ย้อยและดานกันดานี้ส่งให้คู่พระคู่นางเดินสายรับรางวัล ไม่ว่าจะเป็นรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมจากเวทีคมชัดลึกอวอร์ดรวมถึงรางวัลนักแสดงชายและหญิงจากภาพยนตร์ไทยแห่งปีจากเวทีเฉลิมไทยอวอร์ดถือเป็นใบเบิกทางใบแรกที่ทำให้ชีวิตในวงการบันเทิงของซันนี่ถูกจับตามองจากสปอตไลท์ในฐานะนักแสดงหน้าใหม่ ซันนี่มุ่งมั่นและเอาดีกับงานในวงการบันเทิงในฐานะนักแสดงจอเงิน ซึ่งเขามักจะได้รับคำชื่นชมอยู่เสมอถึงบทบาทการแสดงและคาแรคเตอร์ที่มีสไตล์ทำให้ทุกครั้งที่ซันนี่รับงานแสดงแต่ละเรื่องมักจะตีบทแตกและเป็นที่จดจำเสมอหลังจากประสบความสำเร็จจากภาพยนตร์เรื่องเพื่อนสนิทในปีพ.ศ. 2550 ซันนี่ก็กลับมารับงานแสดงอีกครั้งในภาพยนตร์คอมเมดี้เรื่องสายลับจับบ้านเล็กผลงานกำกับของคมกฤษตรีวิมลผู้กำกับคนแรกที่ซันนี่ร่วมงานด้วยในเพื่อนสนิทซึ่งการกลับมาเจอกันอีกครั้งของ Dream Team ทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากทำรายได้ไปมากกว่า 70 ล้านบาทเลยทีเดียวครับ ซันนี่ถือเป็นนักแสดงอีกหนึ่งคนที่ไม่ค่อยยึดติดกับบทบาทการเป็นพระเอกหรือต้องรับบทนำจะเห็นได้ว่าในภาพยนตร์หลายๆเรื่องหรือแม้แต่ซีรีส์และละครหากบทบาทถูกตาต้องใจผู้ชายคนนี้เขาก็มักจะโดดรับเล่นเสมอโดยไม่สนใจว่าเขาต้องรับบทเด่นของเรื่องเช่นกันการเลือกรับงานแสดงแต่ละเรื่องของซันนี่แม้จะมองว่าบทถนัดของเขาจะเป็นแนวคอมเมดี้ตลกเสียดสีสังคมแต่มักจะมีซีนอารมณ์ที่เขาต้องแสดงออกมาซึ่งในแต่ละซีนนั้นเรียกน้ำตาจากแฟนๆที่เสพงานของเขาได้ไม่น้อยซึ่งผลงานที่สร้างชื่อให้กับซันนี่ในฐานะเจ้าพ่อคอมเมดี้และยังเป็นภาพยนตร์ที่ทำเงินระดับ100 ล้านบาทอีกด้วยไม่ว่าจะเป็น I Fine Thank You Love You แสดงคู่กับไอซ์ปรีชยา Mr. Hurt มือวางอันดับเจ็บแสดงคู่กับมารีเบอร์เนอร์และน้องพี่ที่รักแสดงคู่กับยาย่าอุรัสยา แต่ก็ยังมีภาพยนตร์ของซันนี่อีกหลายเรื่องที่แม้จะกระแสดี แต่กลับทำรายได้ไม่ดีเท่าที่ควร แม้จะได้ตัวนางเอกดังที่มาประกบคู่ด้วยอย่าง ใหม่ดาวิกา และออกแบบชุติมนต์ไม่ว่าจะเป็นฟรีแลนซ์ห้ามป่วยห้ามพักห้ามรักหมอ และ How to ทิ้ง ทิ้งอย่างไรไม่เหลือเธอ ซึ่งทั้งสองเรื่องนี้ทำรายได้ไม่ถึง100 ล้านบาท ปัจจุบันซันนี่ยังเป็นนักแสดงที่ค่อนข้างซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเอง เขามักจะเลือกรับงานที่เขาอยากทำมากกว่างานที่ให้ผลตอบแทนสูงทำให้แฟนๆ มักจะเห็นผลงานเขาไม่บ่อยมากนัก แต่เมื่อใดที่เขาพร้อมที่จะปล่อยผลงานออกมา บอกได้เลยว่านักแสดงที่ชื่อซันนี่สุวรรณเมธานนท์ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยสักครั้งครับ